ปี 2004 HONDA JAZZ เครื่อง 1.5 E VTEC โฉมแรก ไม่แก๊สสวยพร้อมใช้ ขับดีมาก สีสวย ไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มเลย รถสวยมากสภาพพร้อมใช้ รับประกันไม่เคยชนเลย น็อตเดิมทั้งคัน ไม่มีขยับ ไม่เคยติดแก๊ส ดูแลรักษาดีมากๆ เบาะยังเดิมๆ ตั้งแต่ป้ายแดง สีเงาสวย กุญแจรีโมท แอร์แบ็คคู่ ไฟฟ้าดีครบ เกียร์ 7 สปีด ฟิล์มไฮคูล ราคาเพียง 129,000 บาท นัดดูรถสุขุมวิท 107 แบริ่ง สนใจโทร 0968363891